เธอจะมีอะไรอีกไหมที่ลืมมีอะไรอีกไหมที่ฉันต้องรู้ ค่าตัวลูกแก้วเท่าไหร่คะอยากจ้างมางานวันเกิดลูกแก้วค่ะ <laughs> นั่นสิคะไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ถ้า ลูกแก้วไม่รู้เลยว่าถ้าสมมติ ทาง Official จัดงานวันเกิดอะค่ะมันน่าจะติดพวกค่าลิขสิทธิ์เพลงแน่ๆเลยอะก็เลยแบบไม่รู้เลยว่าสามารถจะร้องเพลงที่หวังไว้ให้ลูกโลกฟังไหมนะเพราะว่า
มาฟังไว้ใน TikTok นี่แหละค่ะ
จริงคือลูกแก้วอะ อยากร้องเพลง หลายเพลงให้ลูกโลกฟังมากแต่ว่า
อืม
ถ้า Official หรือถ้าจัดแบบเป็นทางการอะค่ะ มันจะไม่ได้เพราะว่า ลิขสิทธิ์แล้วทุกๆอย่างนะคะมันจะแบบ ยาก เย้ ลืมโอ้ I think this is from Japan แต่ว่าคือลูกแก้วยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ลูกแก้วยังไม่รู้ plan หรือตารางเท่าไหร่นะคะ ช่วยอู้น่ารัก จบวันนี้จบวันนี้ซะเธอ อันนี้คืออะไรอะช็อกโกแลตเหรอ milk chocolate
เม เม
ยังเป็นคนงงงอันเธอ เดี๋ยวลูกโลกซื้อลิขสิทธิ์ให้เลยค่ะ โอ้ยมันน่าจะหลายอยู่นะลูกโลก แต่คือก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอกค่ะ เราเป็นหน้าใหม่เพิ่งเข้าวงการนะคะ อีกไหมที่ฉันต้องรู้ พร้อมกันใหญ่ Love you too ว่าไงครับว่าไงครับ มีของเล่นมาละ